หนุ่มอุบลคนชุมพรสวัสดีครับ มื้อนี้พามา ฉีดไอ้ไผ่ หนอนมันลงคือยังหนอนกล้วยครับมันเป็นหนอนหยังบุนี่ ย่างเลาะไอ้ปลามื้อเช้าเห็นอ้าวดีนะครับเห็นทันนี่มันขาวๆมาฉีดไอ้จุลินทรีย์ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับไอ้ ไอ้ ยายาที่ว่าไอ้ฉีด สัตว์ที่ว่า บ่มีกระดูกแมลง นี่ครับ ผสมแล้ว ฉีดเลย โอ้ ไม่ใช่คน ไม่ใช่บ่เป็นหยังดอกครับมันบ่มี สารเคมี ครับ เห็นไหม เดี๋ยวสิบ่ได้กินละ ครับกำลังแหนงขึ้นกำลังงามครับ เห็นมันขึ้นคือยังไอ้ มันกินคือยังหนอนกล้วยเลยมันพันลำอุ่มเลย นี่ข้างเดียวนี่ ไปอีกต้นนึง ดีนะเห็นท่านบ่เห็นท่านน่ะ กำลังงามเรียบร้อยแล้ว นี่ครับต้นเฮือนเห็นไหม มันพันลำอุ่มลำอุ่มเลยนะครับ ใครเคยมีประสบปัญหาแบบนี้ครับบอกสู่ฟังกันเด้อครับ สิได้แก้ท่าน เพราะน้ำบ่ปลูก บ่แม่นได้ง่าย เป็นปีสองปี ฐานผิดพลาดท่านต้อง แก้ก่อน มันสิเกิดเหตุ ถ้าแก้หลังเหตุแล้วบ่ได้ บ่ทัน คือกันกับคำโบราณเพิ่นว่าล่ะครับ ล้อมคอกก่อนงัวสิหาย คันงัวหายแล้วมาล้อมคอกมันบ่ทันครับ ครับ ลมก็ลมแห้งๆ สวัสดี พี่น้องคนอีสานต่างถิ่นสู่ทุกคน พี่น้องคนไทย ทั่วประเทศหรือทั่วโลกแล้วก็พี่น้อง ประเทศเพื่อนบ้านประเทศ สปป.ลาวคนฟังลาวฟังไทยเป็นพี่น้องกันคือเก่าล่ะครับ เขามาเบิ่งก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อครับ บ่ว่าสิอาชีพการงานอิหยัง เฮ็ดก็ขอให้ประสบความสำเร็จโดยไวเด้อครับเด้อ มื้อนี้หนุ่มอุบลก็บ่มีอิหยังหลายมาพามา ฉีดไอ้หนอน หนอนมาลงไผ่ เกือบบ่เห็น ถ้าเห็นบ่ทันเรียบร้อยเลย ใบโลนหมดละ พอใบโลน มันก็บ่งามเลยครับมันบ่ว่าแต่พืชอิหยังล่ะ เพราะว่าไอ้ พืชผลไม้ผลผักผลไม้เฮานี่ มันกินอาหารสองทาง ทางแรกก็คือทางดินทางสองก็คือทางใบครับ ทางดินนี่คือว่าดูดสารอาหารทาง ไอ้ ใบนี่คือดูดแร่ธาตุดูดอิหยัง จากธรรมชาตินะครับผสมผสานกันไปกับบ่แม่น ก็บ่ฮู้หลายบ่แม่นนักวิจัยเขา <laughs> แล้วครับกอนี่ ไปกอไม้ครับ มันว่าซ้ำกอดอก ดีนะเห็นท่านเห็นบ่ท่านเรียบร้อย นี่ครับมันพันลงแนวเห็นไหม พันละอุ่มเนี่ย พันก็ยังนอนกล้วย ไม่ค่อยมันก็โลนเนี่ยเนาะนี่ เกือบบ่ได้กินน้องเขา กำลังคุยว่าปลูกไผ่ติด สีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับหนอนนี่น้ำนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่เฮ็ดไว้เริ่มแดงดีละ แห้งเอาไว้โดนแห้งแดงดีนะครับ ให้เขามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้เด้อครับ โอ้นี่คุ้ม เป้ใหญ่กับบ่มีคันเป้ใหญ่สิแล้วแล้วปาน เป้ใหญ่ค่ายาขายยาอยู่ ว่าอยู่ไสก็เป็นกำลังใจให้กัน ก็ขอบคุณ ทุกๆคอมเมนต์เด้อครับว่า กล่องมันสั่นกล่องมันให้ถ่ายเร็วบัดนี้ ก็สิพยายามปรับปรุงครับให้มันช้า แล้วก็ให้มัน ภาพเบิ่ง ออกมาเบิ่งดีๆครับ คนเฮาต้องมีครั้งแรกคือว่าเนาะครับเนาะ ถ้าอันใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยครับเด้อ เพิ่งเฮ็ดใหม่คือกันล่ะเฮ็ด อันนี้ซื้ออันนี้มาใหม่ก็ลองมาเฮ็ดเบิ่ง ตะกี้เอามือ จับกล่องมันก็ ดีอยู่ก็เอามือล่ะจับกล่องแต่บ่มี แนวบังคับกล่องไม่อันนี้กล่อง นี่ซื้อมาใหม่แล้ว มันพยายามเฮ็ดให้มันดีขึ้น ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับเด้อ วันนี้บ่ค่อยลงปานใดว่าหันมาฮอดบ่ นอนมื้อนี้มากับลมหรือก็มากับแมลง ข้าวเดียว ตัวนี้กอใหญ่กว่าหมู่ บ่แม่นกอดอกลำใหญ่กว่าหมู่ เอาทำนี่แหละ ฉีดหลาย มันบ่ถึง มันน่าเป็นเปโยก อันนี้ก็งาปาล์มคุ้ม บ่ได้ มาตัดงาปาล์มออกให้ อากาศชุมพรมื้อนี้ก็เย็นเย็นครับ ครึ้ม บ่มี สามโมงมันมีแดดอยู่สามโมง ไปเข้ามาเบิ่งก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เด้อครับ มื้อนี้พามาสีไผ่ หนอนลง มันก็นี่บ่ทันลงดอก สีดไปเลย เพราะยานี่มันบ่ได้ มีพิษมีภัยต่อไอ้อันนี้ปานใดมันมีพิษมีภัยนะครับไอ้ พวกสัตว์บ่มีกระดูกสันหลังพวกมันสัตว์แมลง พวกมดพวก ตั๊กแตนพวกกัน แต่พวกมีกระดูกสันหลังน่ะ บ่บ่เป็นหยัง บ่ตาย ตายแต่พวกไอ้แมลงพวก แต่ก็ดีเด้อครับยานี่ พวกไอ้ขี้เข็บแมงงอดพวกไอ้ อิหยังนี่ตายเบิด นี่สม สมผมนี่ก็สองปีเลยครับปลูกซ้ำนี่ ตอนมานะครับไปกี่ดกดก ต้นแม่มันเสมอเหลือซ้ำนี่ละ มันได้คุ้มงาปาล์มมาปาล์มคุ้มมัน เลยบ่งาม สมจีดสมอันนี้ คลิปนี้ครับ จบไว้เพียงเท่านี้เด้อครับผมไม่หยังหลายดอกครับ มาสีดไผ่สีดหยัง ให้เขามาเบิ่งมาเนี่ยก็กด ติดตามกด ไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนชุมพรนะครับหนุ่มอุบลคนชุมพรสวัสดีครับ